สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แจนสมาย Channel ครับ และวันนี้เป็นสัตว์หิมพานต์มาร์ชเมลโล่ตัวที่สองที่เราจะมาวาดกันนะครับ และเจ้าสัตว์หิมพานต์ที่เราจะมาวาดในวันนี้ก็คือ แมงสี่หูห้าตาครับผม น่ารักปุกปิกปุกปิก มาวาดกันเลยดีกว่าครับผม ลักษณะของเขานะครับจะเป็นรูปร่างคล้ายหมีเนาะ แล้วก็มีสี่หูห้าตาเหมือนรูปเลย มีขนปุกปุย เราก็ขึ้นโครงนะครับด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้ เอามาต่อกันเนาะ เป็นส่วนหัวแล้วก็ลำตัว โครงสร้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คราวนี้ใส่ส่วนหัวเข้าไป แล้วก็แก้มป่องๆ อ่ะ ลากถอยๆโค้งลงมาหาขาเลย เยี่ยงนี้ครับผม รู้สึกขอแก้ตรงท้ายทอยนิดนึงนะครับ โค้งๆ พุงป่องๆ แล้วก็ขาขยึกหนึ่ง อ่ะ แล้วก็แขนเนาะ แขนอีกข้างหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม ต่อไปใส่หูเข้าไปครับ เป็นครึ่งวงกลม สี่หู ซ้อนๆกันไปเลย อ่ะ เยี่ยงนี้ครับผม ต่อไปใส่ตานะครับ เป็นครึ่งวงกลม อ่า ตาเหมือนเทนชิงฮังในเรื่องดราก้อนบอลนะครับผม ไม่แก่จริงไม่รู้จักนะเนี่ย <laughs> อ่ะ ต่อไปครับผม ตาที่หนึ่งได้ไปแล้ว ใส่คล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับผม แปะเข้าไป อันนี้จะเป็นช่วงจมูกแล้วก็ปากของเขาเนาะ อ่ะ ใส่จมูกแล้วก็ปากเป็นเหมือนปากแมว แล้วก็โค้งลงมา หน้าเขาจะดูทะเลนทะเลนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม มาต่อกันที่ตา ตาเขาบอกว่ามีสี่หูห้าตาเนาะ ตาจะเอาตาแบบไหนดี ตาจุดเล็กๆแบบนี้ดีไหม หรือตาหยีดี <laughs> เอาไงดีเนาะ เดี๋ยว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 ขอลองก่อนนะครับผม อันนี้มันดูเหมือนเป็นคิ้วเนาะ <laughs> ดูประหลาดประหลาด เอาใหม่ เอาใหม่ อึบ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  ขอลบก่อนนะครับผม แล้วถ้าเป็นจุดล่ะ ก็ดูประหลาดอีกเหมือนกันนะครับผม ใส่คิ้วสิ ก็ดูแปลกๆ <laughs> เอาไงดี อ่า เอาใหม่ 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 งั้น เอาแบบง่ายๆเลยครับผม ใส่กลมๆเข้าไป อ่า แล้วก็ใส่ตาดำเป็นจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ อ่า อีกตาหนึ่ง ปึ๊บ อ่า ครบแล้วครับ ตาสีดวงของเรา ได้สี่หูได้ห้าตาแล้ว และเขาก็กินถ่านไฟเป็นอาหาร ใส่ถ่านไฟเข้าไปด้วย เป็นเหมือนกิ่งไม้เนาะ แล้วก็ไฟลุกโชติช่วงเข้าไป อ่ะ ใส่หางสักนิดนึง อ่า ประมาณนี้ครับผม เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ มา คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันครับผม แต่ก่อนอื่นขอปรับเส้นนิดนึง แก้เส้นตรงหูหน่อยนะครับผม เอ๊ะ ไม่น่าใช่ อ่ะ มันต้องอย่างนี้ดิ เออ เยี่ยงนี้ครับผม อ่า น้องหมีของเรานะครับ น้องหมีแมงสี่หูของเรานะครับ ก็จะกินถ่านไฟเป็นอาหารเนาะ แล้วก็ขี้เป็นทองคำ โอ้โห น่าเลี้ยงปะล่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลงสีกันครับผม หมีของเรานะครับ เขาก็จะเป็นสี สีดำเนาะ แต่พี่จะลองระบายเป็นสีชมพูดู ดูซิว่าจะเป็นไง <laughs> ไม่เข้าท่า ขอเป็นสีดำดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แต่พี่ก็จะไม่ใช้เป็นดำปึ๊ดเนาะ พี่จะใช้เป็นสีเทาเข้ม อ่า ตาสีขาว แล้วก็ช่วงปากช่วงจมูกใช้เป็นสีเนื้อครับผม อ่ะ ต่อไป ลิ้นสีเหลือง เอ้ย ลิ้นสีแดง อ๋อ พูดผิดพูดถูก อืม เริ่มน่ารัก ไฟนะครับ เปลวไฟ พี่ใส่เป็นสีแดงไปก่อนเลย ฟึบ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  อ่า และคราวนี้ตรงไฟด้านในนะครับ พี่จะใช้เป็นแสงสีเหลืองเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับผม ใส่ถ่านไฟเป็นสีดำ แล้วก็ตัวหมีพี่ขอปรับให้เขาสีคล้ำขึ้นนะครับผม ออกเทาเข้มขึ้น อ่า ลองใส่พุงสิ หมีบางพันธุ์ก็จะมีพุงสีขาวนะครับ บางพันธุ์ก็จะไม่มี แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีพุงสีขาวหรอก จะดำทั้งตัวนี่แหละ แต่เผอิญอยากใส่ครับผม ขอใส่สักหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ และสุดท้ายแก้มแดงๆน่ารักน่ารักนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แมงสี่หูห้าตาของเรา น่ารักใช้ได้เนาะ แล้วถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาประวัติดูนะครับผม แต่ถ้าอยากไปเยี่ยมไปชมน้องก็ไปที่วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว จังหวัดเชียงรายครับผม และถ้าใครไปมาแล้วก็ถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ